ทางด้านในเพื่อนเราอดอาหารเราอยู่ข้างนอกเราทำได้ก็คืออดอาหารเช่นเดียวกับเขาก็เหมือนกับว่าเราสู้ไปด้วยกับเขานั่งประท้วงอดอาหารไปเรื่อยๆจนกว่าเพื่อนเราจะได้รับความเป็นธรรม ครับ ตั้งแต่เช้าผม นั่งอยู่ข้างป้ายศาลก็มีตำรวจเข้ามาสอบถามชื่อ อายุ มาจากไหนมาทำอะไร มาเรื่องอะไร อนุญาตให้ ดูกระเป๋าได้ไหมในกระเป๋ามีอะไรไหมเสพยาเสพติดหรือเปล่า ไม่กลัวไม่สบายเหรอเห็นอย่างเพนกวินไหมเพนกวินต้องให้น้ำเกลือไม่กลัวเป็นอย่างนั้นเหรอไปทำที่อื่นไม่ได้เหรออีกคนหนึ่งคือขับมอไซค์แต่งชุดเหมือนคอมมานโดเลยมีหมวกสีดำใส่แว่นถุงมือ ชุดบูทเตรียมพร้อม วิธีอดอาหารเป็นสันติวิธีที่สุดแล้วครับและอีกอย่างคือเพื่อนข้างในมีเพนกวินลุงแล้วก็ฟ้าพรหมสอนที่ อดอาหารอยู่ ผมเปรียบเทียบว่าประเทศนี้ก็เหมือนคุกเนี่ยฮะทางด้านในเพื่อนเราอดอาหารเราอยู่ข้างนอก เราทำได้ก็คือการประท้วงอดอาหารเช่นเดียวกับเขาก็เหมือนกับว่าเราสู้ไปด้วยกับเขา คาดหวังให้เพื่อนเราได้ออกมาต่อสู้ในชั้นศาล เพราะว่าเพื่อนเรายังไม่ผิดแต่ถูกจองจำไปแล้วเพื่อนเรายังไม่ผิด ต้องย้ำว่าเพื่อนเรายังไม่ผิด เพื่อนเราต้องได้ออกมาสู้ ผู้มีอำนาจคงจะไม่สนใจผมหรอกแต่ผมมั่นใจว่าในการกระทำครั้งนี้ผมก็ สามารถทำให้ประชาชนได้ฉุกคิดขึ้นว่าสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้มันไม่เป็นธรรมกับ เด็กนักเรียน อย่างเพนกวินอย่างลุงที่ยังศึกษาอยู่เขาไม่ควรที่จะมาอยู่ ในห้องขังเขาควรจะเรียน อยู่ในห้องเรียนต้องปล่อยเพื่อนเราออกมา ปล่อยเพื่อนเราออกมาก่อนเลยเพราะเพื่อนเรายังไม่ผิด เพื่อนเรายังไม่ผิด เพื่อนเราต้องออกมาสู้ ในกระบวนการก่อนแต่อันนี้ถูกขังไปเป็นนักโทษแล้ว เขาก็ไม่มีสิทธิ์สู้มันเลยกลายเป็นความไม่ยุติธรรม ศาลจะมีความน่าเคารพ อีกหรือเปล่าหรือยังไงเราต้องพึ่งเราพึ่งอะไรได้มั่งในประเทศนี้ ผมก็เลยทนไม่ไหวก็ออกมาประท้วงหาความยุติธรรมเนี่ยครับ